สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสรุปหนังสือเรื่องการปลุกยักษ์ในตัวคุณ Awaken the Giant Within Tony Robbins บอกว่า พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่ซ่อนอยู่ในตัวเราเอง เพียงแต่คนส่วนใหญ่ไม่เคยปลุกมันขึ้นมาใช้ และสิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้ ทันทีก็คือการตัดสินใจ ทุกสิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้คือผลรวมของการตัดสินใจในอดีต ถ้าอยากมีอนาคตใหม่ คุณต้องตัดสินใจใหม่วันนี้ กุญแจสำคัญของชีวิต หนึ่ง. เปลี่ยนความเชื่อเท่ากับเปลี่ยนชีวิต ความเชื่อเปรียบเสมือนแว่นตาที่คุณมองโลก ถ้าแว่นเต็มไปด้วยข้อจำกัด คุณจะเห็นแต่กำแพง แต่ถ้าเปลี่ยนเลนส์ใหม่ คุณจะเห็นทางออกและโอกาส สอง. กฎแห่งความหมาย สิ่งที่เกิดขึ้นไม่มีความหมายใด ๆ เลย จนกว่าคุณจะให้ความหมายกับมัน ความล้มเหลว เท่ากับจุดจบ หรือความล้มเหลว เท่ากับครูผู้สอน มันขึ้นอยู่กับคุณเลือกมองแบบไหน สาม. กฎการตัดสินใจ การตัดสินใจเล็กๆ ที่คุณทำทุกวัน จะสะสมเป็นชีวิตของคุณทั้งชีวิต ถ้าคุณไม่ตัดสินใจเอง โลกจะตัดสินใจแทนคุณ บทเรียนที่ใช้ได้จริง ความเชื่อสร้างพลังหรือทำลายพลัง เลือกให้ถูก ความหมายที่คุณให้กับเรื่องราว เท่ากับคุณภาพชีวิตของคุณ การตัดสินใจเล็กๆ ที่คุณทำวันนี้ เท่ากับอนาคตของคุณในวันพรุ่งนี้ ภารกิจลงมือทำวันนี้ เขียน สาม การตัดสินใจใหม่ ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้ทันที เช่น หนึ่ง. ฉันตัดสินใจเลิกบ่นและจะลงมือแก้ปัญหาแทน สอง. ฉันตัดสินใจลงทุนในความรู้ของตัวเองทุกวัน สาม. ฉันตัดสินใจไม่ให้ความกลัวมาหยุดเส้นทางสู่ความมั่งคั่งของฉัน คำคมกระแทกใจ ชีวิตเปลี่ยนในเสี้ยววินาที ที่คุณกล้าตัดสินใจจริง ๆ นี่คือพลังการปลุกยักษ์ในตัวคุณ ยักษ์ตัวนั้นคือตัวคุณในเวอร์ชันที่ดีที่สุด มันกำลังรอวันที่คุณกล้าตัดสินใจลุกขึ้นมาเปลี่ยนชีวิต เพื่อไม่ให้พลาดความรู้ได้ดี กดติดตามไว้นะครับ และผมจะนำความรู้ได้ดีมาฝากทุกวัน จากผมคิดใหม่